สวัสดีครับ วันนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆ มาดูวิธีการทำเอฟเฟกเวลาที่หยดน้ำมันแยกตัวออกจากกัน หรือว่ามันรวมร่างกันนะครับ หรือมันอาจจะเรียกว่า jelly effect หรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเวลาหยดน้ำมันแยกตัวออกจากกันเนี่ยหรือว่าเวลามันเข้ามาใกล้ๆกันเนี่ยมันจะมีเหมือนแรงดูดเข้าหากันใช่ไหมเวลามันแยกกันมันจะดูดดูดดูดจนกระทั่งมันแยกออกมาเป็น 2 อันแล้วมันค่อยแบบเหมือนหลุดออกจากกันใช่ไหมครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำเอฟเฟกแบบนี้นะครับซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมสร้าง composition ใหม่ก่อนดีกว่านะครับจะได้เหมือนแบบว่าเราเริ่มกันตั้งแต่ต้นนะครับก็ผมก็เอาขนาด Full HD ธรรมดานะครับความยาวก็ 10 วินาทีก็ได้ แต่แน่นอนถ้าลองไปทำเองเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเราต้องการความละเอียดแค่ไหน แล้วก็ความยาวของคลิปเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอนี้พอผมสร้าง composition ใหม่มาแล้วเนี่ย ผมก็จะสร้างพวกรูปทรงต่างๆก่อนนะครับซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมันใช้ได้กับทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรีวงกลมอะไรเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ right click แล้วก็ไปที่ new นะครับแล้วก็บอกว่า new shape layer นะครับก็สร้าง shape layer ขึ้นมา ซึ่งใน shape layer เนี้ยผมก็จะวาด เอาวงกลมก่อนแล้วกันนะครับวงรีก็ได้วงกลมก็ได้นะครับสักประมาณขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยววาดอีกอันนึง อันนี้กด shift ค้างไว้มันจะได้เป็นวงกลมนะครับโอเคนะครับ สมมุติเราก็ถ้าจะไปทำเองเนี่ยก็วาดอะไรรูปทรงอะไรเลยก็ได้ก็แล้วแต่เรา แต่ว่าต้องมีความหนานิดนึงนะครับ ถ้ามันบางไปเนี่ยเอฟเฟกนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเราวาด shape layer ของเราเสร็จแล้วเนี่ยขั้นต่อไปเราก็จะสร้าง adjustment layer ขึ้นมา ผมก็ right click ตรงแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไป new แล้วก็ adjustment layer นะครับ แล้วก็เอา adjustment layer ของเราเนี่ยไว้ด้านบนก่อนนะครับ ทีนี้ ผมจะใส่เอฟเฟกเข้าไป 2 ตัวใน adjustment layer อันนี้นะครับ ซึ่งอันแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็น fast blur นะครับ ก็มา search ตรงแท็บ effect กับ preset fast fast แล้วก็ blur นะครับพอเจอแล้วเราก็ลากเข้าไปใส่บน adjustment layer นะครับเอฟเฟกมันก็จะขึ้นมาตรงแผง effect control ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นผมก็อาจจะเบลอขอบของวัตถุเราหรือว่า shape ของเราเนี่ยไปสักประมาณหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ไม่มีปริมาณที่ fix เราลองสัก 80ก่อนแล้วกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เอฟเฟกอันที่ 2 ที่จะใส่เข้าไปเนี่ยก็คือตัว simple choker นะครับ ก็เหมือนเดิม search simple เราก็จะเจอ simple choker นะครับ ก็เอาไปใส่ ต่อจาก fast blur เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเพิ่มไอ้ตัว choke matte ตรงนี้เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งวัตถุของเราเนี่ยขอบเนี่ยมันกลับมาคมใหม่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็สัก 25 แล้วกันนะครับ อันนี้ขอบก็เริ่มคมประมาณนึงละ แค่นี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอฟเฟกของเรา โอ้โห ง่ายสุดๆนะครับ ทีนี้ถ้าลองสังเกตดูเนี่ย สมมุติถ้าผมไปเลือก shape layer นะครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็เลือกวงกลมสักอันหนึ่งนะครับเลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าผมเลื่อนไปใกล้ๆวงกลมอีกอันหนึ่งเนี่ยสังเกตเลยนะครับ มันจะมีเอฟเฟกหยดน้ำเนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับมันค่อยๆดูดเข้าหากัน นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถ keyframe การเคลื่อนไหวอะไรเลยก็ได้นะครับ สมมติผมเอาตรงนี้เฟรมแรกผม keyframe คลิป2เนี่ยตรง transform นะครับ แล้วก็ position ผม keyframe ไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนมาสัก3วินาที แล้วก็ให้มันเลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราลองเล่นดูเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> ง่ายสุดๆจริงๆนะครับเอฟเฟกนี้ ต่อจากนี้ไปเนี่ยทุก shape หรือว่าทุกรูปทรงที่เราใส่ไว้ ข้างใต้ adjustment layer ตัวนี้ของเราเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกนี้ในตัวของมันไปหมดเลยนะเพราะนั้นเราจะเพิ่มเป็นกี่วงกลมกี่อันสี่เหลี่ยมใส่เข้าไปกี่อันก็ได้นะครับ เวลามันเข้ามาใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกในการแบบดูดๆกันเหมือนหยดน้ำนี้หมดเลยนะอย่างสมมติถ้าผม shape layer แรก ผมกด Ctrl D นะครับ duplicate มาเป็น shape layer อันที่2นะครับผมก็จะมีวงกลมเพิ่มขึ้นอีก 2 อันละใช่ไหมเพราะนั้นถ้าผมเลื่อนออกมาอันนึงก็เป็นอันที่3นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาก็สังเกตเห็นว่ามันก็จะมีเอฟเฟกการดูดเข้าหากันเนี่ยเหมือนเดิมอัตโนมัติหมดเลยนะครับทีนี้แน่นอน ลูกเล่นอย่างอื่นที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คืออย่างใน adjustment layer เนี่ย ถ้าเราเพิ่มความเบลอเนี่ยเอฟเฟกการดูดเข้าหากันเนี่ยมันจะยิ่งเหมือนรุนแรงแล้วเห็นชัดขึ้นนะครับอย่างสมมุติถ้าผมเพิ่มความเบลอขึ้นไปอีกสักหน่อยแล้วกัน แต่แน่นอนนะครับยิ่งเราเบลอเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งกินขอบของวัตถุหรือว่า shape ของเราเข้าไปเยอะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราต้องการเบลอเยอะๆเนี่ยก็ตอนแรกเราอาจจะต้องสร้าง shape ของเราเนี่ยให้มันใหญ่ๆเผื่อไว้ก่อนนะครับแต่นี้สมมติผม130แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเพิ่มความเบลอเนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม choke มากขึ้นนะครับเพื่อให้ขอบมันคม มากขึ้นนะครับสมมติถ้าเกิดเราเพิ่มเบลอแต่ไม่เพิ่ม choke ตามเนี่ยขอบมันก็จะเริ่มเบลอแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับเอฟเฟกการดูดเนี่ยนะครับตอนนี้มันโอ้ดูดกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะดูดมากดูดน้อยแล้วก็มาปรับ blurriness ลองปรับไปปรับมาจนได้ระดับที่พอใจนะครับ แล้วก็ปรับ choke matte ให้ขอบมันคม หรือว่าถ้าต้องการเบลอนิดก็แล้วแต่เราเหมือนกัน โอเคนะครับเอฟเฟกหยดน้ำแยกร่างก็แค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่างที่บอกคงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงก็เอาลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกข้างล่างเนี่ย adjustment layer เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับไม่ใช่เฉพาะ shape layer อย่างเดียวนะครับ สมมุติเราใส่ text layer หรือว่าใส่รูปภาพอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ระวังนิดนึงเวลาใช้หรือว่าถ้าต้องการไปใช้กับอย่างอื่นแม้แต่ว่า particle layer อะไรเงี้ยก็ใช้เอฟเฟกนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับในการใช้ After Effects ของทุกๆคนนะครับยังไงก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ